นี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับผม เกมสล็อตของค่าย PG นะครับ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม มา ลุยเลยดีกว่าวันนี้ก็งบมา หมื่นแปดพัน นะคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่ใน BETFLIK เก้าหกเก้า นะครับผม ไม่ต้องพูดเยอะนะคุณผู้ชม ซื้อเลย เจ็ดพันห้าร้อย เยอะไป สัก bet ห้าสิบนี่ครับผม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มา กำลังดีครับผม จะได้เท่าไหร่วะ โอ้โหห้าตัวด้วยคุณผู้ชม สิบสองรอบครับผม มา เกมนี้มามันก็จะเพิ่มตัวคูณทีละสองนะครับผม มามาสิบสองรอบ โอ้โห ได้มามากี่ตัววะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห คูณสิบสองครับดอกแรก มา ได้แมวเยอะมันก็ดีนะครับ โอ้ย คูณสิบสองมา คูณสิบสี่ด้วยครับ โอ้โห ดอกนี้ เออ คิวเต็มเต็ม โอ้โห มา ลงมาเพื่อน โอ้โห ได้แมวเพิ่มอีก คูณสิบหกด้วยคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย เอ้า ได้แมวเพิ่มมาอีก โอ้โห แป๊บเดียวมาแมวมาคูณสิบแปดแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าแมวเข้าลายนะ รู้เรื่อง ได้แมวมาอีกแล้ว คูณยี่สิบแล้วครับ ยังไงเพื่อน ขอเข้าสักตัวแพงๆหน่อยวะ เออ ซูชิมา โอ้โห ดอกนี้พันสองคุณผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ ดอกนี้ พันสองครับผม ยังเหลืออีกหกรอบนะครับ มา ยังไงเพื่อน โอ้โห ตัวแพงๆเข้าสักตัวดิ โอ้โห ได้แมวมาอีกสองตัวคุณผู้ชม คูณยี่สิบสี่แล้วครับ เออ ซูชิมาเต็มๆดอกนี้ โอ้โห ห้าพัน ห้าพันห้ายี่สิบคุณผู้ชม อุ้ย เฮ้ย ได้ซูชิหน้าแซลมอนอีกครับผม โอ้โห ยังไงต่อเพื่อน โอ้โห อะไรครับเนี่ยดอกนี้ เฮ้ย ลืมดูเลยคุณผู้ชมได้เท่าไหร่วะเนี่ย โห ของจริงว่ะ ซูชิมา เจอแมวไปคูณยี่สิบแปดไปรู้เรื่องครับ ดอกนี้เท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบนะครับ ดอกนี้ โอ้โห มา แตกเลยคุณผู้ชมดอกนี้ ซื้อมา สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เออ มา รอบสุดท้าย ยังไงเพื่อน รอบสุดท้าย เออ ยังได้พัดกับซูชิครับผม โอ้โห บวกอีกมา พันเก้าร้อย ครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เลิกเลยดีกว่าอย่างนี้ โอ้โห แตกโคตรไวครับ รอบนี้ผมคูณ โอ้ย บวกมาอีก พันเก้าร้อยหกสิบ ครับ รอบสุดท้ายสวยงามครับผม โอ้โห เลิกเลยคุณผู้ชม ทั้งหมดได้เท่าไหร่วะ โอ้โห หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับผม ก็ซื้อมา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เออ โอ้โห ของจริงครับผม เจอแมวไปคูณเกือบสามสิบอะ ถ้ามันแตกมาอย่างนี้ผมก็จะพักแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นนะคุณผู้ชม โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ